สวัสดีครับ ผมโอภาสนะครับ บ้านและที่ดินครับ วันนี้พามาชมที่ดินแปลง 50 ตารางวานะครับ แปลงนี้นะครับเป็นแปลงมุมนะครับ ถนน 3 ด้านเลยนะครับ มาถึงตรงนี้นะครับ เดี๋ยวพาเดินดูหมุดนะครับ แปลงนี้ก็หมุดอยู่ครบนะครับ ที่ดินแปลงนี้ก็อยู่ที่คลอง 24 นะครับตำบลศรีษะกระบืออำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายก ที่ดินเป็นที่นานะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นวัดคลอง 24 นะครับ มองเห็นไกลๆนี่ครับหมุดอยู่นี่ นี่นะฮะ8370 นะครับ อันนี้ดูหน้าโฉนดกันหน่อยครับ นี่นะครับ หน้าโฉนดนะครับ8370 นะครับ แล้วก็เดี๋ยวดูอีกหมุดหนึ่งครับโฉนดเลขที่ 35732 นะครับ 35732 หลังโฉนดก็เป็นประมาณนี้ นี่นะครับ ติดถนน3ด้านนะครับ เดี๋ยวเดินไปดูกันครับ อีกหนึ่งหมุดก็อยู่ตรงนี้ครับ นี่นะครับ ขุดเจอหมดเลยนะครับ นี่นะครับ 8157 หรือเปล่านี่นะฮะ8157 นะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดู2หมุดด้านหลังนะครับ เดินไปดู บรรยากาศโดยรอบก็เป็นที่นานะครับ ตรงนี้ก็เป็นแปลงนาเขาเกี่ยวข้าวเสร็จไปแล้วนะครับก็ดีหน่อยครับ เป็นที่ดินแปลงมุมนะครับ จัดการได้ง่ายนะครับ มีแค่ด้านเดียวคือแปลงนาฝั่งนั้นติดกับแปลงด้านข้างนะครับ ฝั่งนี้ก็ติดถนน3ด้านเลย เข้าทางนี้ก็ได้นะครับ เข้าถนนเส้นรถจอดฝั่งนู้นก็ได้นะครับ แล้วก็เข้าฝั่งนี้ก็ได้นะครับ บ้านใกล้สุดก็ประมาณสัก800 เมตรนะครับสุนะอยู่ตรงนู้นต้นไม้ต้นนี้บังนะครับ มีบ้านหลังหนึ่งตรงนี้ บรรยากาศก็ดีนะครับ ที่ดินนะครับ ห่างจากถนนเลียบคลอง 24 นะครับ เข้ามาประมาณสัก400 เมตรนะครับ ฝั่งนู้นหลังคาแดงๆอันนั้นวัดคลอง 24 นะครับ เข้ามาซอยนี้นะครับ เข้ามาประมาณสัก400 เมตรนะครับ จะถึงที่กลับรถนะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้คือแปลงฝั่งตรงข้ามนะครับ ผมมาทำรั้วให้เขานะครับ ตรงนี้นะครับ มาทำรั้วแล้วก็ดูแลสวนให้เขา ตัดหญ้านะครับเอาคนงานมา อีกหมุดหนึ่งก็อยู่ตรงนี้ครับ มีเสาอยู่ นี่นะครับ อีกหมุดก็อยู่ตรงนี้ นี่นะฮะอยู่ครบนะครับ นี่นะครับ แล้วก็อีกหมุดก็อยู่ตรงเสานู้นเสานี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ เสนอขายนะครับอยู่ที่ 100,000 บาทนะครับ50 ตารางวานะครับ หมุดอยู่ครบหมดเลยนะครับ บรรยากาศโดยรอบก็ดีครับ ถ้ามองไกลๆฝั่งนู้นเป็นตึกนั่นก็มสวนะครับ ฝั่งนู้นจะติดกับถนนหมายเลข305นะครับ เวลาเข้าเราจะเข้าหลังมสวออกมาก็ได้ครับ หรือไม่งั้นก็เข้าทางด้านหมายเลข3001นะครับ เป็นถนนทางลัดองครักษ์บางน้ำเปรี้ยวนะครับ4เลน แล้วก็ถึงคลอง24ตรงไฟแดงก็เลี้ยวเข้ามานะครับ ถึงวัดคลอง24เลยวัดคลอง24มาประมาณสัก150 เมตรนะครับ ก็เจอทางเข้านะครับสองด้านเลยครับ เป็นจัดสรรแรกเลยนะครับ เข้าได้ทั้งสองทางนะครับ ฝั่งนี้ก็เข้าได้ ฝั่งนี้ก็เข้าได้ น้ำไฟก็อยู่ตรงบ้านที่มองเห็นฝั่งนู้นนะครับ ก็ดึงมาไม่ไกลมากนะครับ สำหรับใครสนใจที่ดินแปลงนี้นะครับ50 ตารางวา 100,000 บาทนะครับ ให้ผมวิเคราะห์ก็ไม่ได้สูงนะครับ แล้วก็เป็นแปลงที่สวยนะครับ เป็นแปลงมุมนะครับ แปลงมุมนี้ได้ประโยชน์หลายอย่างนะครับ ก็สามารถจอดรถฝั่งนี้ก็ได้ ฝั่งนี้ก็ได้ กลับรถก็สะดวกสบายนะครับ จอดรถมุมนู้นก็ได้นะครับ ใช้ประโยชน์ได้เยอะนะครับสำหรับใครสนใจแล้วกันนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ 100,000 บาทนะครับ ฝากเบอร์โทรไว้หน่อยครับ 0909090927 0 นะครับ 09090927 0 นะครับ โอภาสนะครับ ถ้าจะผ่อนก็ขอดาวน์เริ่มต้น 10,000 บาทนะครับ ผ่อนเดือนละ 2,000 กว่าบาทนะครับ ติดต่อเข้ามาแล้วกันนะครับ ที่ดินก็ประมาณนี้นะครับ